สบายดี เข้ากับช่องมุมมองสองฝั่งโขงนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะมาพูดเรื่องมนุษย์ถ้ำนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าเขาโกรธอะไรมานะครับเนาะ ถึงกับโต้เดือดยูทูบเบอร์ลังนะครับเนาะ เอ่ยชื่อเอ่ยนามขึ้นมานะครับเนาะ ไม่รู้ว่าพี่ยูทูบเบอร์ช่องลังคนนี้ได้เห็นหรือเปล่านะครับเนาะ หรือว่าไม่ให้ค่าเลยนะครับเนาะ บ่าวภูก็ไม่รู้นะครับเนาะ ว่ามนุษย์ถ้ำคนนี้เขาเป็นอะไรมา แล้วเขาโกรธแค้นอะไรมานะครับเนาะ ถึงใส่อารมณ์พูดกับยูทูบเบอร์ลังนะครับเนาะ อันนี้บ่าวภูก็ไม่ทราบนะ ไม่รู้ว่าเขาเมาอะไรหรือเปล่านะครับเนาะ <coughs> หรือว่าเขากินเหล้ามานะครับเนาะ ถึงมาโต้เดือดยูทูบเบอร์ชื่อลัง หาว่ายูทูบเบอร์ชื่อลังออกมาต่อต้านอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเนาะ อันนี้บ่าวภูก็ไม่รู้นะครับเนาะ ว่ายูทูบเบอร์ผิดหรือถูกนะครับเนาะ บ่าวภูก็ไม่รู้จักนะครับเนาะ ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวหรือว่าอะไรนะครับเนาะ แต่มนุษย์ถ้ำคนนี้ออกมาโต้เดือดอย่างรุนแรงหรือว่าใส่อารมณ์นะครับเนาะ ใส่อารมณ์เรียกคนอยู่ต่างประเทศกลับมาบ้าน มาสร้างสาพัฒนาด้วยกันนะครับเนาะ แต่มนุษย์ถ้ำคนนี้นะครับ เหมือนจะโกรธมากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาโกรธอะไรมานะครับเนาะ ก่อนจะโกรธจะอะไรนะครับเนาะ ก็ต้องรู้ว่าเขาพูดผิดพูดถูกนะครับเนาะ เขาทำอะไรนะครับเนาะ ว่าเขาพูดผิดพูดถูกนะครับเนาะ หมายถึงยูทูบเบอร์ลังพูดนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเนาะ ว่าพี่ยูทูบเบอร์ชื่อลังพูดอะไรให้นะครับเนาะ แต่มนุษย์ถ้ำคนนี้เดือดมากนะครับ หรือว่ายูทูบเบอร์ชื่อลังคนนี้พูดอะไร ไม่พอใจอะไรหรือเปล่า ถึงออกมาโต้เดือดนะครับ หรือว่ากินเหล้าเมาพูดมั่วซั่วนะครับ หรือว่าคุมสติไม่อยู่นะครับเนาะ หรือว่ายอมรับความเป็นจริงไม่ได้นะครับเนาะ อันนี้บ่าวภูก็ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะครับ แต่ว่ามนุษย์ถ้ำคนนี้เดือดมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรมานะครับเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะภรรยาหรือว่าเมีย ป๊านะครับเนาะ ก็เลยไม่พอใจอะไรสักอย่างนะครับเนาะ ก็เลยออกมาพูดให้ยูทูบเบอร์ชื่อดังคนนี้นะครับเนาะ อันนี้บ่าวภูไม่ได้กล่าวหานะครับเนาะ เพราะว่าเขาเอ่ยชื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังคนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรมา ก็เลยออกมาพูดแบบนี้นะครับเนาะ ก็ฝากเตือนนะครับเนาะ ว่าต้องตั้งสตินะครับเนาะ ต้องพูดให้ดีนะครับ พูดในตอนที่ไม่เมานะครับเนาะ ถ้าเมาแล้วก็อย่าออกมาพูดนะครับเนาะ เพราะว่าเชื่อถือไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เมาพูดเชื่อถือได้นะครับเนาะ ก็ฝากถึงมนุษย์ถ้ำนะครับเนาะ ทุกคน เดี๋ยวบ่าวภูมีคลิปหนุ่มลาวคนนี้ให้มาชมนะครับ ชมคลิปกันเลยครับ
ນົບທັກທາຍພີ່ປ້າລຸງເຮົາ ຄົນລາວດຽວກັນ ຄົນລາວບັນດາເຜົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ກໍວັນທີ 1 ເນາະ ເດືອນ 3 2025 ຜູ້ຂ້າກໍມາງານມື້ນີ້ມາເສບເນາະ ແຕ່ກໍພໍດີມີ FC ຄົນຮັກຄົນແພງເພິ່ນສົ່ງຮູບສົ່ງພາບ ຫຼືວ່າສົ່ງພວກກຸ່ມກ້ອນ ເຂົາເອີ້ນວ່າມະນຸດໜອນເນາະ ພວກເຫັບໝານະ ທີ່ມັນຄອຍເປົ່າປິວ ດຽວນີ້ກຳລັງຕື່ນເຕັ້ນ ເອົາຄຳເວົ້າຄຳວ່າເລື່ອງຈະສົ່ງກັບສົ່ງໄປສົ່ງມາ. ຄົນເຮົາຫາກດີຫັ້ນນະເນາະ ຢູ່ໃສກໍດີ ບໍ່ຕ້ອງຕື່ນຕົວເອງ. ອັນນີ້ຄອຍຈັບກະແສເວົ້າວ່າສ້າງຄວາມປັ່ນປ່ວນ. ບັກຫຳບັກທ້າວ ມຶງບໍ່ມາກໍຜູ້ໃດບໍ່ໄດ້ເປັນຫ່ວງມຶງປານນັ້ນດອກ. ມຶງຢ່າໃຫ້ຄວາມສຳຄັນມຶງຫຼາຍບັກໂຢ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ໃສຄືວ່າເກັ່ງແທ້ ດີແທ້ ປະເສີດເລີດສີ ຮູ້ຈັກເບິດທຸກຢ່າງທຸກເລື່ອງ ກົດໝາຍລະບຽບ ກົດສາກົນເຂົາມີ ມິດປະເທດ. ຢ່າຈ້າ ຢ່າປຶກ ຢ່າໄປເອົາຄຳກະແທກແດກດັນ. ຄົນລາວ ເຊື້ອຊາດລາວ ໜໍ່ລາວ ມີຄວາມເປັນລາວ ນີ້ຄືແຜ່ນດິນລາວ. ທຸກຄົນມີສິດກັບມາບ້ານມາເຮືອນ ກັບມາຢູ່ມາສ້າງມາສາພັດທະນາ ດ້ວຍຫົວໃຈຄວາມເປັນລາວ. ຈະຢູ່ໃສກໍຍັງແມ່ນຄົນລາວ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບກັບສູ່ບ້ານສູ່ເຮືອນ ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ ພໍ່ປ້ານ້າອາ ພໍ່ລຸງນ້າບ່າວນ້າສາວ ບໍ່ມີອະຄະຕິຫຍັງຈັກເລື່ອງ. ເຂົາຊິເຮັດຫຍັງກໍຢ່າ ເຂົາຊິສະເໜີຫຍັງກໍຢ່າ ຢູ່ບ້ານເພິ່ນເມືອງທ່ານ ເຂົາຊິອອກລະບຽບຫຍັງກໍຢ່າ ບ້ານພໍ່ບ້ານແມ່ບ້ານເຈົ້າຍັງຢູ່ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກັບມາເດີ ມາສ້າງມາສາບ້ານເຮົາເມືອງເຮົາ. ຢ່າໄປຕື່ນ ຢ່າໄປຕົກຕື່ນເຕັ້ນກັບຂ່າວ ກັບຄຳເວົ້າທີ່ສັງຄົມມັນເປົ່າປິວ ໂດຍຄົນທີ່ກຸ່ມພວກບໍ່ຫວັງດີ. ຢ່າໄປເສຍເວລາກັບພວກກຸ່ມຈັ່ງຊີ້ເດີ ໂດຍສະເພາະບັກໂຢເດີ ບອກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງ. ພໍ່ກັບແມ່ມັນຍາຕິໂກໂຫຕິກາ ບ້ານເຮືອນມັນກໍຢູ່ພີ້ແຫຼະ ຢູ່ລາວພີ້. ຜູ້ຂ້າກັບມັນກໍບໍ່ໄກກັນດອກ. ນີ້ກໍຄົນດອນແດງ ຄົນສີມຸງຄຸນ คนบ้านຊຽງຫວາງນີ້ ຜູ້ຂ້ານີ້ ເພັດສະຫວັນດາວປະກາຍນີ້ນະ ຮູ້ແລ້ວບໍ່? ບອກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງຄືນມາບ້ານເຮົາເມືອງເຮົາ ມາຮ່ວມສ້າງຮ່ວມສາ ມາກິນເຂົ້າຮ່ວມພາ ມາກິນປາຮ່ວມຕອນ. ຢ່າໄປຕື່ນຕະໜົກຕົກໃຈ ເຂົາຊິໃຫ້ກັບກະກັບ ພໍ່ເອີຍແມ່ເອີຍ ເຮືອນເຮົາມີ ເຮົາເຮັດຫຍັງຜິດ ມັນມີລະບຽບ ມີກົດໝາຍ ໄປບໍ່ຊ່າງຢ່າງບໍ່ງາມ ເຮົາກະລົດບັນທອນໃຫ້ກັນ. ບ້ານເຮົາເມືອງເຮົາ ພໍ່ເອີຍແມ່ເອີຍ ມາ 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 ມາກິນລາບປ້າພອນ ມາກິນລາບປ້າແຂ ມາຢູ່ສ້າງຮັ່ງສ້າງມີນຳກັນ. ພໍ່ແມ່ຢູ່ໃສ ລຳບາກຍາກເຂັນ ມີຄວາມສຸກບໍ່ຄວາມສຸກ ກະໃຫ້ກັບຄືນມາບ້ານເຮົານີ້. ຢ່າໄປຕື່ນຕະໜົກຕົກໃຈ ຢ່າໄປຟັງຄວາມຄົນເວົ້າ. ບໍ່ມີໃຜຈະໄປກະແທກແດກດັນ ບໍ່ມີໃຜຈະເອົາຫົວໃຈໄປຖິ້ມໄປປະພີ່ນ້ອງ ຄອບຄົວເຮົາ ບ້ານເຮົາ ເຮືອນເຮົາ. ມີແຕ່ຄວາມຮັກຄວາມສາມັກຄີ. ແຜ່ນດິນນີ້ແຜ່ນດິນລາວ ເປັນແຜ່ນດິນຂອງພໍ່ຂອງແມ່ຂອງພີ່ຂອງນ້ອງເຮົາໝົດທຸກຄົນ ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍ ຄົນລາວບັນດາເຜົ່າ. ຢ່າໄປຫຼົງລະເມີ ຢ່າໄປເອົາຫູໃສ່ຄຳເປົ່າປິວ ຄຳຍຸແຍ່. ຜູ້ຂ້າຢູ່ມາໄວ 61 ປີແລ້ວ ຜູ້ຂ້າຮູ້ວ່າບ້ານນີ້ເມືອງນີ້ຍິນດີ ເປັນບ້ານພໍ່ເມືອງແມ່ ເປັນບ້ານພໍ່ບ້ານແມ່ ໃຫ້ກັບຄືນມາສ້າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາສ້າງສາພັດທະນາ. ທ່ານມີເງິນດຶງເງິນເຂົ້າມາ ມາເຮັດມາຫາບ້ານເຮົາເມືອງເຮົາ ມາຊ່ອຍເສີມເຕີມແຕ່ງ ອັນໃດມັນບໍ່ດີບໍ່ງາມ ຢ່າໄປຕື່ນ ຢ່າໄປເຕັ້ນ ຢ່າໄປຟັງຂ່າວ ອັນທີ່ພວກກຸ່ມກ້ອນມັນວິພາກວິຈານ. ພໍ່ຜູ້ໃດຢາກມາ ແມ່ຜູ້ໃດຢາກມາ ຄອບຄົວເຮົາຢູ່ພີ້ ເຮືອນເຮົາຢູ່ພີ້ ມາ ມາສ້າງບ້ານແປງເມືອງນຳກັນນີ້ ມາຢູ່ນຳກັນນີ້. ເຮົາຄົນລາວ ພໍ່ເອີຍແມ່ເອີຍ ເຮົາຄົນລາວ ເຮົາຄົນລາວ. ຢ່າໄປຟັງເດີ ອັນບັກໂຢນະ ມັນຊິເບິດທາງກິນແລ້ວ ມັນເບິດໜ້າກິນແລ້ວ ມັນເປົ່າປິວ ມັນຍຸແຍ່ ມັນແຍ່ໄປໝົດ ມິດປະເທດບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງ ມັນກໍຍຸແຍ່. ມັນຫູນະໄດ້ຍິນ ຕາມັນນີ້ເຫັນ ແຕ່ໃຈມັນມືດບອດ ແມ່ເອີຍ. ໃຫ້ເປັນພຽງໜຶ່ງດຽວເທົ່ານັ້ນເດີ ໃນກຸ່ມຫັ້ນນະ. ເຮົາຢ່າເປັນນຳກັນ ກັບມາ. ຜູ້ໃດເພິ່ນບໍ່ຮັກບໍ່ຫອມບໍ່ຖ່ອມຕົມ ກັບມາ ມາສ້າງມາສາ ມາຢູ່ບ້ານເຮົາເມືອງເຮົາ ແມ່ເອີຍພໍ່ເອີຍ. ປະເທດລາວເປັນຂອງຄົນລາວ ເຮົາມາສາມັກຄີສ້າງນຳກັນ.
นี่แหละครับ ถึงว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ไม่ได้อยู่ประเทศลาวแล้ว หรือว่าไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตอะไรนะครับเนาะ ก็พิจารณานะครับเนาะ ว่าพูดผิดพูดถูกนะครับเนาะ ค่อยเอามาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ อันนี้มนุษย์ถ้ำโต้เดือดยังไม่มีเหตุผลนะครับ โต้เดือดยังไม่มีเหตุผล หรือว่า คลิปอะไรมาแอบอ้างนะครับเนาะ ว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังคนนี้พูดอะไรนะครับเนาะ แต่มนุษย์ถ้ำไม่มีอะไร หรือว่าหลักฐานอะไรนะครับเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ก็ดูคลิปมนุษย์ถ้ำคนนี้แล้วนะครับเนาะ มีความคิดเห็นยังไงนะครับเนาะ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ บ่าวภูก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับ